มีสูตรมาฝากครับ เด่น 2 ตัวมาได้ทั้งบนมาได้ทั้งล่างครับ ประจำวันที่ 17 มกราคม สูตรนี้ใช้คำนวณตั้งแต่รอบ 16 ตุลานะครับ ผล 0 5 9 6 9 6 หลักแสน 2 ครั้งเป็น 0 บวกด้วยหลักหน่วยบนครับ บวก 6 ตามด้วยบวก 2 ได้ 8 หาเด่นอีก 1 ตัวนะครับ ด้วยการบวก 1 ก็ได้ 9 เลขเด่น 2 ตัวมาครบบนล่างครับ 8 9 8 8 7 ผลรอบ 1 พฤศจิกา 3 4 5 8 9 8 หลักแสน 2 ครั้งครับเป็น 6 บวกด้วยหลักหน่วยบน ตามด้วยบวก 2 บวกกันได้ 16 หาเด่นอีก 1 ตัวบวก 1 ได้ 7 7 มาล่างรอบถัดไปครับ 3 7 ผลรอบ 16 พฤศจิกาครับ 4 5 8 1 4 5 หลักแสน 2 ครั้งได้ 8 บวกหลักหน่วยบน บวก 2 บวกกันได้ 15 หาเด่นอีก 1 ตัวบวก 1 ได้ 6 5 มาบนในรอบถัดไปครับ 5 2 ผลรอบ 1 ธันวา 4 6 1 2 5 2 หลักแสน 2 ครั้งเป็น 8 บวกหลักหน่วยบน ตามด้วยบวก 2 ผลได้ 12 หาเด่นอีก 1 ตัวบวก 1 ได้ 3 2 มาล่างรอบถัดไปครับ 5 2 ผลรอบ 16 ธันวา 7 6 3 8 9 5 หลักแสน 2 ครั้งได้ 14 บวกหลักหน่วยบน บวก 2 ได้ 21 หาเด่นเพิ่มอีก 1 ตัวบวก 1 ได้ 2 1 มาล่างในรอบล่าสุดครับ 16 ผลรอบ 2 ธันวา 8 3 7 7 0 6 หลักแสน 2 ครั้งได้ 16 บวกหลักหน่วยบน บวก 2 ผลได้ 24 หาเด่น 1 ตัวบวก 1 ได้ 5 แนวทางรอบนี้ครับเด่น 2 ตัวมาได้ทั้งบนและล่างครับ 4 กับ 5